ผมเป็นคนที่หลงไหลร้านกาแฟ โดยเฉพาะกาแฟในป่าหรือกาแฟในสวนที่อยู่กับธรรมชาติ และวันนี้ผมก็มา ร้านกาแฟลับที่เป็น ที่สำหรับนัก สำรวจอย่างผมหรือว่าคนที่ต้องการ จะอยู่กับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ กาแฟแท้ กาแฟที่ มันกลมกล่อมมันเข้าไปถึงจิตวิญญาณ ของเราจริงๆร้านกาแฟในป่าร้านนี้ เป็นร้านกาแฟที่มีความ ละเมียดละไม มีความพิถีพิถัน มีธรรมชาติ ที่มันซ่อนตัว อยู่ใน อยู่ในป่า ลึกใกล้ๆชานเมืองกรุงเทพ เป็นธรรมชาติ ที่เรารู้สึก กับร้านกาแฟในป่านี้อย่างแท้จริง ผม กำลังจะมาหลบมุม
มาจริงนะ
เขียนหนังสือ แล้วก็ ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ในร้านกาแฟในป่าแห่งนี้ ที่มีมุม สำหรับการ ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ มันเป็นธรรมชาติของป่า ที่เรารู้สึกเหมือนกับหลุดออกจากเมือง แล้วเข้ามาอยู่ในป่าลึก ที่เต็มเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์จริงๆนี่คือ ร้านกาแฟในป่าที่ผมกำลังจะพาพวกเรา ทุกคนมาสัมผัสกับความสวยงาม ของร้านกาแฟแห่งนี้ ที่เป็นที่ กล่าวฝันของคนในเมืองในขณะนี้ว่ามันคือร้านกาแฟในป่าจริงๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบริเวณร้าน กาแฟกัน ประตูเข้าก็จะเป็นประตูแบบ ดูสวยงามเข้าไปปุ๊บเราผลักประตูเข้าไป นะผลักประตูเบาๆเลย ก็จะพบกับบรรยากาศ ของร้านกาแฟในป่าที่มัน สวยงาม รู้สึกกับความเป็นธรรมชาติ ที่กลมกลืน รื่นรม สบายๆกับร้านกาแฟ ในบรรยากาศที่เราจะ รู้สึก กับชีวิต ที่มันดูกลมกลืนเรียบง่าย อยู่กับความ เป็นส่วนตัว นี่คือร้านกาแฟในป่า ที่เราจะได้สัมผัสกับ รสชาติของกาแฟแท้ ที่มันซ่อนตัวอยู่ใน ในป่าเล็กๆแห่งหนึ่งที่เราเรียกว่าคาเฟ่ลับ ที่มันเต็มเป็นธรรมชาติจริงๆมองจาก บริเวณนี้ออกไป เราจะเห็นถึงธรรมชาติที่มัน สวยงาม ที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิต นี่เลยคือร้านกาแฟในป่า ที่ผมกำลังพาพวกเรามาสัมผัส กับความสวยงามของธรรมชาติ ของร้านกาแฟ ที่มันเต็มไปด้วยความ ฟินคู่ๆสำหรับการใช้ชีวิต ของคนรุ่นใหม่ ที่มักจะมีเวลา ที่จะอยู่กับตัวเองกับธรรมชาติ เป็นความรู้สึกสงบ เบิกบาน มีชีวิตชีวา นี่คืออารมณ์ของ ของร้านกาแฟในป่า ว้าวอยู่ในป่าจริงๆ ข้างหน้าผมเป็นน้ำตก ที่สวยงาม เราอยู่ในป่าจริงๆ เก็บเกี่ยวบรรยากาศของธรรมชาติป่า ที่มันเต็มไปด้วยความ สวยงาม ของชีวิต ที่เราจะสัมผัส กับ ธรรมชาติ ใน ในลำธารก็มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆ ให้เราได้สัมผัสกับความ สวยงาม มองออกจากมุมนี้ จะเห็นร้านกาแฟที่ซ่อนตัว อยู่กับธรรมชาติ ที่งดงาม ร้านกาแฟในป่าที่มัน เต็มไปด้วยความสงบ ที่เราจะรู้สึก กับชีวิต ชีวิตที่มันเรียบง่าย ชีวิตที่เราจะมีเวลาได้อยู่กับ ความ ความงดงามของธรรมชาติ ที่ทำให้เราสัมผัสกับการได้ใช้ชีวิต ที่เรียบง่าย นี่คือธรรมชาติรอบๆของร้านกาแฟแห่งนี้ ที่ผมมักจะแอบหลบมุมมา มานั่งจิบกาแฟ ยามบ่าย เพื่อสร้างจินตนาการที่บรรเจิด หรือเข้าถึงความรู้สึก ของความสงบ ที่กำลังสัมผัสกับ ตัวเองอย่างแท้จริง ธรรมชาติที่มัน เต็มไปด้วยความ รื่นรมย์ ของร้านกาแฟ ที่เรากำลังสัมผัส กับมุมมองของชีวิต ที่มันเรียบง่าย อารมณ์ของร้านกาแฟในป่า ความรู้สึก ที่เหมือนเรากำลังออกมา อยู่ในโลก ที่เต็มไปด้วยสีสัน และจินตนาการของชีวิตที่งดงาม นั่นคือร้านกาแฟในป่า ที่ซ่อนตัวอยู่ใน ใจกลางเมืองของ กรุงเทพมหานคร รอยต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีกับ ปทุมธานี ร้านกาแฟ ที่เราเรียกว่าคาเฟ่ลับแห่งนี้ เป็นบรรยากาศ เรียบง่าย ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความ fulfill กับชีวิต ขอบคุณธรรมชาติ คุณชีวิต ที่มันทำให้ผมรู้สึกถึงความ อิ่มเต็ม fulfill ชีวิตที่เรามีเวลาที่จะ ที่จะที่จะตกผลึกกับตัวเอง ชีวิตที่เราจะรู้สึกกับความหมาย ของการได้ใช้มันทุกๆลมหายใจ อย่างคนที่โชคดีและมีความสุข ค้นพบชีวิต ที่งดงาม ท่ามกลางสายธารของกาลเวลา ท่ามกลางชีวิต และจิตวิญญาณที่เรากำลังตื่นรู้อย่างแท้จริง นี่คือความรู้สึก ของการค้นพบชีวิต ผ่านกาลเวลา ที่เราจะรู้สึกกับมุมมองของชีวิต อย่างคนที่มีมิติ ผมมักจะชอบ นั่ง ชิลๆอยู่กับการทานกาแฟในยามบ่าย ในมุมที่มันเงียบสงบ โดยเฉพาะมุมนี้เป็นมุมที่เราจะ จะดื่มกาแฟ อยู่กับความสันโดษหรือความเงียบ อยู่กับความรู้สึก ที่เรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ธรรมชาติ และความรื่นรม เสมือนกันที่เรากำลัง หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับป่ากับธรรมชาติที่ไร้ตัวตน ความรู้สึกของชีวิต ความรู้สึกของชีวิต ที่เรียบง่าย แต่ถ้าว่ามีชีวิตชีวา ดำรงอยู่ในจิตวิญญาณของเราทุกๆลมหายใจ เป็นความสงบ และความดื่มด่ำของชีวิต ที่เรากำลังสัมผัส กับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง การตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล และการ ค้นพบชีวิต คือบริบทที่แสนมหัศจรรย์ ที่ทำให้เราค้นพบความสงบนิ่ง หรือความเงียบงัน ที่พลันตื่นรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง ในทุกมุมมอง ที่เรากำลังเข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึงชีวิต เข้าถึงจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง หน้าของผมเป็นน้ำตกใหญ่ที่สวยงามพอสมควร มองเห็นชีวิต ที่เงียบสงบ ผ่านกาลเวลา เป็นชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไร้ตัวตน เป็นชีวิตที่เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่า อยู่กับความตื่นรู้ของจิตวิญญาณ ที่ทำให้เรา ที่ทำให้เราเป็นอิสระเหมือนคนที่ไร้ตัวตน เป็นชีวิต ที่เรากำลังรู้สึก รู้สึกกับตัวเอง คาเฟ่ลับแห่งนี้ คือ ที่หลบมุมของผมในยาม ที่ต้องการไอเดียที่มันบรรเจิด เสียงนกเสียง ป่าที่มันขับขานผ่านลำธารสายน้ำมันคือชีวิต
ไม่ก็เข้าทริปนั่นแหละ
ที่เราค้นพบความหมายของการได้เกิดมา
ก็เข้าสามคัน
เป็นมนุษย์บนโลกใบนี้
แต่เข้า แต่ถ้าเข้าพวกนี้ สามคัน
ความหมายของชีวิตที่งดงาม ผ่านมุมมอง ของความตระหนักรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง ทำให้เรารู้สึกกับการ ตื่นรู้ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่ไร้กาลเวลา ชีวิตที่เรารู้สึกถึงความ fulfill ถึงความอิ่มเต็มแห่งชีวิต ที่เราได้สัมผัส กับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง มาทานกาแฟกับผมนะครับมาจิบกาแฟ เพื่อรับ ประสบการณ์แห่งความดื่มด่ำกับป่า ที่มันซ่อนตัวอยู่ในใจกลางเมืองแห่งนี้ รู้สึกกับชีวิต ชีวิตที่แสนงดงาม ที่เราทุกคน กำลังค้นพบตัวเองอย่างลึกซึ้ง อันนี้คือ คาเฟ่ลับ ที่ผมมักจะใช้เวลา มาใช้ชีวิตที่นี่ ในช่วง ที่ต้องการเติมเต็มพลังงานของชีวิต ที่เงียบสงบและเบิกบาน จิบกาแฟกับผมนะครับ แล้วดื่มด่ำกับชีวิต ในแบบที่เรากำลังค้นพบตัวเองอย่าง แท้จริง